สบายดีพี่น้องมาพบมาพ้อกันกับช่องของบ่าว Janjao Channel เนาะหลังจากที่บ่าว Janjao ออกมาจากอ่าเขตจุดสุมโนนมีไชเขตเมืองอาจสะพรเป็นเส้นทางเลขสิบเส้นทางที่สร้างบ่แล้วจักเทื่อเนาะแต่ว่าตอนนี้บ่าว Janjao ออกมาฮอดเขตทางย่างของทางเลขสิบแล้ว แต่ว่าสภาพน้ำอ่าท่วมหลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะเฮ็ดให้ทางก็เปื้อนแหน่แล้วก็น้ำล้นห้วยท่วมไร่ท่วมนาของประชาชนที่เพิ่นพวมปักดำแล้วเนาะ ภาพที่เราเห็นเบื้องหน้านี่ก็เขตบ้านโพนเดือ ประชาชนเพิ่นก็กำลังตึกสะดุ้งอยู่ร้านอาหารร้านอาหารตัวนี้ก็กำลังจะกำลังจะไป <laughs> กำลังจะไปน้ำท่วมร้านอาหารเขตบ้านโพนเดือพี่น้องท่วมนาประชาชนพี่น้องอยู่ตรงหน้าก็เป็นไร่นาที่เพิ่นพวมปักดำแล้วอ่าปักดำแล้วบ่ฮอดเดือนพี่น้องต้นกล้าพวมใหญ่แต่ว่าฝนมาแล้วไผว่าปีนี้สิแล้งนี่โอ้เสียใจเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำแห้งอีหลีพี่น้องห้วยตัวนี้ โอ้โอ้น้ำมันไหลมาแต่เทิงแห้งแห้งแห้งแต่กี้อยู่บ่นี้จะเป็นขัวเหล็กคันเป็นขัวเหล็กคือแต่เก่านี่บ่น่าจะเหลือแล้วพี่น้อง <laughs> น่าจะเที่ยวบ่ได้แล้วพู้นเนาะมันไหลลงไปลุ่มพู้นท่วมนาเขาเบิดพี่น้องท่วมนาเบิด แต่ว่าตูบอยู่นี่ก็น่าจะไปแล้วมั้งตูบหนึ่ง <laughs> ว่าเห็นแต่ไม้ฟูอยู่ฮะไม้ฟูอยู่นั่นพี่น้องไม้ฟูอยู่นั่นไปเบิด อันเสียดายอีหลีก็น่าจะเสียดายอ่าไร่นาตะกร้าของประชาชนอยู่เบื้องเทิงหั้นแหละพี่น้อง ไปหลายเติบเพราะว่าน้ำมันล้นน้ำมันล้นฝั่งแล้วมันออกมา ที่จริงห้วยแท้ๆอยู่พี้พี่น้องห้วยแท้ๆห้วยแท้ๆอยู่พี้พี้เนาะห้วยแท้ๆขึ้นไปเทิงแต่ว่าน้ำมันล้นฝั่งออกมา มันก็ท่วมกายออกมาไร่นาของประชาชนเที่ยวอยู่นี่มาห้าหกปีแล้วหาก็เห็นปีนี้แหละที่น้ำมันล้นฝั่งออกมาแล้วก็น้ำแห้งบ่าว Janjao เองก็ออกมาจากทางเลขสิบเขตบ้านนาแกนั่นก็โคตรลำบากเลย เพราะว่าทางมันขาด แต่ขัวเพิ่นก็เฮ็ดบ่แล้วเราต้องไปทางเวทดีแต่ว่าน้ำห้วยบ่แห้งคือแบบนี้เนาะอืม ບ້ານໂພນເດື່ອ ດຽວຍ່າງມາເບິ່ງເບື້ອງນີ້ ພຸ້ນ ນາຂອງປະຊາຊົນກໍຖ້ວມ ເບື້ອງນີ້ຖ້ວມໜ້ອຍ ແຕ່ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າເບື້ອງໃຕ້ໆລົງໄປน่ะสิเป็นจั่งใดเนาะ เรือนนี้ก็ท่วม เรือนนี้ก็ท่วม <laughs> เบื้องนี้ก็ท่วมพี่น้อง ป๊าดโธ่ เพิ่นเบิ่ง ท่วมเช่นกันพี่น้อง เพิ่นเบิ่ง ป๊าด แต่อีโตน คันมันลงไวข้าวมันก็บ่ตายเนาะ แต่ถ้ามันลงช้านี่ก็น่าจะบ่เหลือเนาะ เบื้องนี้ก็จนสิล้นทางมันอั่ง คันบ่เหลือทางนี่น่าจะอั่งมาเบื้องขวามือเราแหละ คันบ่มีทางหั้นนะ อ่า เดี๋ยวสิพาเบิ่ง เบิ่งบ่อนมันท่วมทาง ป๊าด จนสิล้น ป๊าด จนสิล้น เสียดายแต่นาติเนาะ นาพวกปักดำแล้ว ป๊าด จนล้นพี่น้อง ป๊าด เพิ่นตึกสะดุ้ง <laughs> เพิ่นตึกสะดุ้ง ป๊าด ได้อยู่บ่ โอ้ ได้เสย เด้อ ลงไปเบิ่งกันเบิดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวลง อ่า มันตึกสะดุ้งพี่น้อง โอ้ โอ้ หมานอยู่บ่นี่ ป๊า มีปูนำเนาะ โอ้ พี่น้องเพิ่นตึกสะดุ้ง อ๋อ โอ้ บ่อนนี้ อืม บ่มานบ่มาน
เออเพิ่นเอาเมื่อได้
น้ำบ่
ยังโยสะดุ้งได้นะกิโลนะ มันมานำน้ำนี้
<laughs>